สวัสดีค่ะมาพบกับรีวิวนะคะ วันนี้ก็มาเจอกัน อี พี ที่สอง ก็สลามเหมือนกันนะคะ ก็จับตัวแล้วนะคะ แล้วก็ให้มันเย็นค่ะ นี่นะคะ เย็นแล้ว อืม โอเค ก็เราก็เอาค้างไว้ในหม้อเพราะว่าเราลืมค่ะ ในครัวมันมืดค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกินให้ดูนะคะ เหมือนกะละแมค่ะ ก็ลองไปทำดูได้นะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะคะ จะใช้เป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะ กลืนง่ายนะคะ ไม่มีอันตราย แต่ว่าอันตรายที่เปิดแก๊สหรือว่ามันร้อนอ่ะ ควรให้ผู้ปกครองหรือพี่ พี่หรือน้านะคะ อาค่ะ ช่วยให้ก็ได้นะคะสำหรับตัวเล็กๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และอย่าลืมกดแชร์นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืม เอ้ยสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันอีเอ้ยเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย